ปลากดครับปลากดปลากระแยงครับวิ่งตมง่ายไปครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ อาจจะพาพี่พาน้องมาเบิ่ง พระเจ้าซีดเบ็ดนะครับ เห็นเซียนเบ็ดอยู่ผู้หนึ่งนะครับเนาะ ช่วงผมมานี่ก็จะช่วงประมาณสองโมงกว่านะครับเนาะ นี่ครับเป็นฝายบ้าน อ่า ไอ้ บ้านนี่บ้าน ปาตานนะครับ นะครับฝายบ้านปาตานนะครับตำบลไชยวานนะครับอำเภอไชยวานนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ มันก็เลยเลาะเขามาข้างเขามากัน เลาะเขามาข้างในเกือบจะครับเนาะ พอพอเสี้ยนเด็ดไปเบิ้งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไป ไปเบิ้งกันเลยครับนี่ ไปเบิ้งกันเลยครับ ปลามันจะได้ปลาเรานะครับเนาะ นี่ครับไปกันเลยครับ นี่เลาะมาทางอำเภอไชยวานนะครับเนาะเปลี่ยนบรรยากาศละ เป็นกำลังตกปลากดตด ปลาแย่งนะครับเนาะ เดี๋ยว ขอเบิ่งป่าเพิ่นจักหน่อยนะครับเนาะ ครับ เบิ่งป่านะครับ ครับ
ปลาครับครับ ปลากดครับปลากดปลากระแยงครับวิ่งตมง่ายไปครับ
ครับครับเดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งปลาน้ำเพิ่นจักหน่อยครับเมื่อกี้ คลิปแล้วผมมา พอดีบ่ได้เอากล้องกันมาถ่ายนะครับเนาะ มันก็จะเป็นบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศรอบๆฝายนะครับ ฝายนี่ก็เข้ามาข้างในแหน่หน่อยครับ เดี๋ยวรอลุ้นเหมือนกันครับ เมื่อกี้ได้ดีครับ เอาได้อีกแล้วครับโอ้ เมื่อกี้หลังหนึ่งก็ได้ครับไอ้ช่วงหนึ่งก็ได้นี่ได้แล้ว ปรากฏแล้วฝั่งนี้ครับปรากฏ กินเลิก
กินลูก มันใส่หน้าเก็บสองอัน
อืม นี่ก็เป็น เงียมาปรากฏแล้วครับเดี๋ยวลุ้นเบิ่งน้ำเพิ่นกัน แสดงว่ามันติดดูมันบ่ได้วางเบ็ดได้ไว้จักเที่ยเลยแม่นบ่ ต้องจับเอาจั่งซี้ตลอดแม่นบ่ เบ็ดแหมบ่ได้วางไว้คือจั่งเขาเจ้าเนาะมันติดดูแม่นบ่ เจ้ ว่าเห็นมันเขาเจ้าวางไว้ซั่นดอกวะ <laughs> เอาครับได้อีกแล้วครับ
มันตอดมันตอดบ่เซาคือจั่งมันสิเอาแม่ก็วางบ่ได้
เนี่ย เอามีหม้องนี้ล่ะผมมาที่ผมถ่ายมาแล้วก็เห็นติดดูกว่าหมู่ <laughs> ติดต่อเนื่องเลยนะครับ เงียนี่เฮ็ดเองหรือซื้อมาครับเงียนี่
ซื้อ
เนี่ย โอ้เงียเพิ่นเฮ็ดเองนะครับเงียมัก เงียหมานเบ็ดหมานเด้อ ใช้ปลาอยู่ซุ่มครับอยู่นี่ปลาหลายครับ ตอนลงเลยนะ ต้องจับเบ็ดไว้ตลอดนะครับเพราะว่าปลามัน กินดู มื้อนี้ก็ออกมาครับบรรยากาศช่วงเช้าๆก็ประมาณสองโมงกว่านะครับเนาะ มื้อนี้ก็ฟ้าครึ้มๆจักหน่อยครับ บ่แม่นจักหน่อยฝนตกครับเมื่อกี้ ขับรถแข่งฝนมานะครับเนาะ บรรยากาศฟ้าครึ้มๆครับ ทางหน้าฝายก็จะมีสะดุ้งครับเป็นสะดุ้งใหญ่นะครับเนาะ สะดุ้งใหญ่ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งกันครับ คงสิติดดีครับติดเรื่อยๆอยู่ครับ อืม มันนี่ร้อนครับร้อน เอาโอ้ยหลุดซ้ำ หลุดครับเมื่อกี้ครับ เบ็ดบ่พอแล้วครับเนาะ แสดงว่าปลาครับมาดีครับจุดนี้ครับ คือย้อนลงนี่คือมีปลามาตอดเลยนะครับเนาะ คนย้อนลง เอาได้อีกแล้วครับอืม มาตลอดครับ ครับตัวที่สามนะครับนี่จะผมมาถ่ายนะครับ เป็นตัวที่สามนะครับตัวติดสุบาทครับ เบิ่งนะครับเนี่ย เหยื่อบ่ต้องใส่หลายนะครับผมบ่ใส่เหยื่อหลายนะครับแล้วทั้งเจ้าที่เห็นใส่หลายนี่หน่อยเจ้านี้บ่ได้ใส่หลายนะครับแล้ว ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้ฟ้าก็ครึ้มๆครับ ที่ฝนตกครับตอนนี้ฟ้าครึ้ม ลมแห้งครับ นี่นะครับ เพราะว่ายังบ่หมดนะครับปลามาต่อเรื่อยๆเห็นไหม อ๋อได้แล้วครับ ตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ที่ผมมานะครับผม ปลาสวมงามนะครับปลากด โอ้ ติดดีครับนี่หลังดี ติดดีขนาด เนี่ยก็ใส่บ่หลายครับใส่บ่เปียงนะครับ คันเป็นพวกเบ็ดหลิวที่ที่บ่มีรอกเฮามาซิดจังซี่ได้บ่ เออซิดปลากดคือกันแม่นบ่
เขาก็จะเขาใส่ หุ่น
ใส่ทุน อ๋อ
ความมีความ ร้อย
ให้มันลอยติ
พวกพวกน้อยก็จะมากินยาก
บ่ค่อยบ่บ่ค่อยเห็นเขาเจ้ามาซิดนำสะพานจังซี่เนาะ อันนี้เห็นแต่ไปนั่งซิดนำข้างคลองอะนะ
อันนี้มันก็หลาแล้ว
ครับ
น้ำมันมาดูแหละ
เออ
มันเลยอยากกินยาก
อืม ก็แสดงว่าที่จิตติดดีกว่านี้เห็นบ่ โอ้ได้อีกแล้วเนี่ย
แต่กินมันกินดีกว่านี้
เออ ยี่สิบบาทเลย อันนี้ ตัวน้อยกับตัวก่อนจังหน่อยครับ เหยื่อนี่มักเองนะครับเหยื่อเพิ่นมักเองครับ เจ้านี่ เหยื่อนี่มีหยังแหน่นี่เฮาเฮาเฮ็ดเองเนี่ย
ก็มี ไข่ มีไข่มีปลา
เออ
มีนุ่น
ไข่มีปลากับหยังเกาะ
นุ่น
บักนุ่นเอาบักนุ่นก็ได้พร้อมเด้
แล้วก็อันกระดูกไก่อ่อน
อืม เอามาสับๆๆๆแล้วหมักไว้ติ
แล้วเที่ยวก็หมักแต่ไข่กับน้ำ
เออ ไข่ปลานุ่นกระดูกไก่อ่อนติโอ้สูตรของเพิ่น แต่มื้อนี้นำร้านเขาเจ้าก็มีขายแม่นบ่ที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้แม่นบ่
อืม
ติ เงียปลากดครับเงียหมันเพิ่น มาจอด ติดอีกครับผม ติดต่อกันแล้วติดได้ทุกบาทเลยครับเนี่ย อันนี้ แทบจะไม่ได้ตัดต่อเลยครับได้ทุกบาทเลย อ๋อได้แล้วครับโอ้ยางเร็วเลยมันบัดนี้ อีกตัวนึงนะครับได้แล้ว ที่จับภาพมาทันนะครับยางเร็วเลยอืมเพิ่งย้อนลงนะครับ ย้อนลงก็คือขึ้นเลยนะครับ เหมือนเปลี่ยนมุมยังไงครับ อันนี้ก็ สิมีสะดุ้งตรงเตงนะครับ เขาเจ้าเห็นไว้นะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศครับเป็นสะดุ้งตรงเตงครับลัดป่า กระโดดขึ้นนะครับ ตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วครับแดด แดดออก บ่แห้งปานใดครับ หย่อนแล้วก็ต้องคอยซักอ่าเบ็ดเรื่อยๆนะครับเนาะเพราะว่าช่วงปลามาตอดครับ บ่ได้ไปวางไว้นะครับเพราะว่าปลากินดูครับ ปลามาตอดตลอดนะครับ ได้อีกแล้วครับ โอ้ ได้อีกแล้วครับบ่แน่ใจว่าตัวนี้ตัวที่หกตัวที่เจ็ดนะครับเนาะ ตัวนี้ ติดสุบาทครับเอาลงสุบาทคือติดสุบาทครับคือว่าเอาลงย่อนนี่คือ จับอ่าเบ็ดล้อเลยนะครับเนาะ ติดดีครับนี่ครับ เบ็ดปลากดครับ นี่นี่มามี เซียนเบ็ดอยู่ผู้หนึ่งครับ เป็น ไอ้เพิ่น มาตึกนี่ก็จะเป็นคนพื้นที่นี่แหละครับ ก็อยู่อำเภอไชยวานนะครับเนาะเข้ามาพอดีมี อ่า พี่ๆเราอั่น เอฟ ซี เราคอมเมนต์มาบอกนะครับว่ามาถ่ายทางที่มาหาเบิ่งสะดุ้งนะครับ บ่มีสะดุ้งนะครับแต่ว่าพอมันซิดเบ็ดนะครับก็เลยแวะมาเบิ่งนะครับเนาะ ได้ปลาดีครับติดปลาดีนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งนำเพิ่นอีกเรื่อยๆครับ ได้ดีครับ เบ็ดปลากดครับ โอ้นี่ครับได้อีกแล้วได้อีกแล้วเอาลงอันนี้เอาลงแป๊บเดียวนะครับจับภาพบ่ทันเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวครับรอเบิ่งตอนช่วงท้ายนะครับ เพราะว่าบางหนึ่งมันก็ได้เกือบครึ่งถังไอ้ น้ำนะครับเครื่องถังน้ำแข็งอะน้อยๆนะครับ เอาครับโอ้ เนี่ยลงแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวนี้โอ้สิบบาทเลยครับ เอาลงแค่แป๊บเดียวแล้วครับ ไอ้ปลา คิดดีขนาดครับ นะครับรอลุ้นเหมือนกันครับ ติดดีจนบ่มีเวลาคุยนะครับเนาะเพราะมันต้องจ้องเบ็ดตลอดเลยครับติดดีนะครับเนาะ บ่มีเวลาคุยเลยครับผม เหียหลอนครับนี่ มันโดนครับพอเทื่อหนึ่ง นี่เหียหลอนครับ เป็นเหียใหม่นะครับ เป็นเหียใหม่ครับไม่ใช่เหียหลอนนะครับเนาะ รอลุ้นครับรอลุ้นเบิ่งปลานะครับ รอลุ้นเบิ่งปลาเอ้าติดแล้วครับ แป๊บเดียวครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ แต่ละ เที่ยนะครับแต่ละตัวนี่ใช้เวลาบ่โดนนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวครับ แต่คือบ่สิบ่มีเวลานั่งพักยืนพักเลยนะครับ ได้ดีขนาดครับ ปลาแยงน้อยครับ มันโดนเรียนปลาน้อยตัวหนึ่งนะครับ ปลากระเงียงน้อยครับตอนส่วนมากจะเป็นปลากดนะครับ ปลากระเงียงน้อยก็มีอยู่ส่วนส่วนน้อยนะครับที่เพิ่นได้ เอารอลุ้นเบิ่งอีกหน่อยครับ เพิ่นติดปลาได้ปลาอีหลีครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศ ตกปลานะครับท้ายฝายนะครับท้ายฝายน้ำล้นนะครับเนาะ บ้าน อำเภอไชยวานนะครับเนาะ หลอนนะครับเนาะเนี่ยหลอน ส่วนมากบ่ค่อยเห็นนะครับหลอนโดนๆเทื่อหนึ่งนะครับที่หลอน ส่วนมากสิบ่ค่อยพลาดนะครับเนาะ กินแล้วครับกินแล้วกินแล้วอ๋อได้แล้วครับอันนี้เพิ่งย้อนลงนะครับย้อนลงได้เลยนะครับเนาะ กินแล้วครับ ติดอีกแล้ว เอ้าหลุดซ้ำ เบ็ด กินบ่ไอ้นี่แล้วครับกินกินบ่เลิกครับ ปลาแข็งย่างหน่อยครับเมื่อกี้ อืม กินบ่เลิก มาแต่จักโมงนี่ครับ
มาตั้งแต่หกโมง
เออ
มาหกโมง
อืม
ฝนตก
เออ ตอนตอนฝนตกมันกินบ่
กินมันนั่นคือบ่นี่
เออ
บ่รู้บ่คือจังตอนนี้บ่เอา
อืม
คือจังแบบช่วง
เป็นมาแต่ตอนหกโมงนะครับเอาได้อีกแล้ว มาแต่ตอนหกโมงเช้าว่าซั่นว่า ตอนนี้ก็เวลาสามโมงกว่านะครับป่าตอนฝนตกนะครับตอนเช้าๆป่า บ่ทันกิน หลายแล้วครับ ป่ามาเริ่มมากินช่วงสายๆแล้วครับ ช่วงนี้ก็สามโมงกว่าครับป่ากินดีแล้วครับ เอาได้แล้วครับได้แล้ว อ๋อครับ ปลากดครับสวยๆครับ จะไปป่าน้ำพันจังไหนนะครับ ป่าเพิ่นนะ นี่ ที่ที่ตอนที่ผมมาถ่ายนะครับมี ในกับสิบกว่าตัวนะครับแล้วนี่ก็ สิเครื่อง ถังแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวรอลุ้นเบิ่ง น้ำเป็นอีกสักเทียนนึงครับ จะได้ขอ ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เอาละครับได้แล้วครับได้แล้วครับ กดสวยๆแล้วครับ ตัวใหญ่ครับวันเลยครับ สำหรับคลิปนี้ได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามนะครับช่องวิถีชุมชนเลยนะครับนะ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ